กินหมดถ้วยแล้วก็หลบไปก่อน เดี๋ยวเทให้ใหม่ ไม่งั้นจะราดหัว โอ๊ยโอ๊ย <laughs> ราดหัวจนได้ <laughs> หลบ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 ออกไปนอกกะละมังก่อน ไปให้พ้นกะละมังก่อน เดี๋ยวนมใส่หกใส่หัว <laughs> ไม่ยอมออกจากกะละมังกันเลยอะ เทราดหัวแล้วไปกินที่หัวแล้ว <laughs> เออเนาะ หลบดิ้วหลบดิ้วหลบไปหลบไป ได้นิดเดียวอ่ะ วิ่งมาก็ไม่พอ ตัวที่ได้กินก่อนก็กินก่อนไปแล้ว <laughs> คงต้องรอให้เขาไปที่อื่นกันก่อน ให้เขาไปที่อื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเทแล้วค่อยส่งเสียงให้เขามา แต่เมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้เรียกเลยนะ พอเทนมลงไปเขาก็มากันละ โอ้ย ลุมกันเหมือนหิวมาก กล่องเดียว แป๊บหนึ่ง หมดเลย แล้วทีนี้มาลุมกันอยู่อย่างนี้แล้วจะเทได้ไงอ่ะ ลาดหัวลาดหู <laughs> โอ้ย เมื่อกี้พอดีเทตอนเขายังไม่มากัน ต้อง เอาแขนเข้าไปในรั้วอีกแล้ว <laughs> จะหาที่ตรงไหนที่จะเอากล้องส่องไว้ได้เนี่ย <laughs> ไม่มีที่ ก็ต้องตัดช่วงไปก่อนนะคะ